สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับ ก็วันนี้เป็นรอบแรกเป็นรอบสื่อนะครับ ทีนี้ลำดับแรกเลยนะครับ ผมขอเก็บ footage เรื่องตรงนี้ก่อนเลยนะ ก่อนที่จะไปไหนเลย เนื่องจากเนี่ยเราดูวันแรกนะครับจำนวนรถที่เข้ามาเนี่ยหนาแน่นมากนะครับ และแน่นอนถ้าเกิดวันที่เปิดรอบให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาแล้วนะครับ รอบนั้นก็คือคนก็จะแบบโอ้โห มหาศาล ผมค้นพบอันนึงเมื่อกี้นี้เลยก็คือเรื่องของแอป ชื่ออะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ไอ้เหี้ย no skip Park2Go นี่ Park2Go อ่ะเราจะเห็นว่าพอเราเข้ามานะครับ มันก็จะมีที่จอดของนี่AIS ใช่ไหมครับ AIS Serenade นะครับ Platinum and Gold นะครับ ตรงนี้ซึ่งพอเราไม่ใช่ AIS Serenade ปุ๊บ เราก็จอดไม่ได้อีกอ่ะข้ามไป ตรงนี้ก็จะเป็น SCB First กับใช่ไหม Private Banking อ่ะต้องเป็น SCB First เท่านั้นนะครับ ซึ่งพอเราไม่ได้ใช้บัตร SCB First เราก็เข้าไปจอดไม่ได้เหมือนกัน โอเค เดินต่อไปครับผมพอติดกับ SCB First นะครับ ฝั่งนี้มันจะมีตัว Charging นะครับ Charging Station นะครับ และเราก็ถึงแล้วนะครับ นี่ Park2Go ให้ดูแวบนี่ขอแนะนำให้พี่หน่อยว่าแอปมันเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
ครับผมน้องอะไรเอ่ย
น้องเอ็กซ์ครับพี่
X ครับ น้อง X ครับ
ครับ
พอดีเมื่อกี้ผมขับผ่านมาพอดีเนาะแล้วก็แบบ เฮ้ย แม่งหาที่จอดโคตรยากเลย แล้วพอเจอ เฮ้ย น้องตรงนี้จอดได้ไหมน้องบอกนี่โหลดแอปนี้เลยพี่ โหลดปุ๊บ ก็
ใช่ครับ
regis ใช่ไหมแล้วก็ เพิ่มรถ
ใช่ครับ
<coughs> เพิ่มรถเข้าไปใส่ทะเบียนใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ My Car เห็นปะวะ
ใช่เวลาจองก็จะขึ้นระบบผมแบบนี้เลยพี่
นี่พอจองเขาจะมาขึ้นในระบบของน้องแบบนี้
ใช่
ก็คือเราสามารถจองก่อนที่จะมาถึงได้
ใช่ครับพี่จองล่วงหน้าได้ครับ
เหมาะมากนะครับกับเขาเรียกว่างาน Motor Expo เนี่ยขนาดวันนี้รอบสื่อคนยังเยอะขนาดนี้เดี๋ยวถ้าเกิดรอบวันจริงเนี่ยคนต้องเยอะมากๆ
ใช่ครับ
แล้วคุณจะหาที่จอดยากมากนะครับ
ใช่
แล้วตรงนี้อ่ะเรามีอัตราค่าบริการจอดยังไงบ้างนะครับ
ครั้งละ100ครับพี่จอดได้ยันเลิกงานเลยครับ
โอเค ก็คือเดี๋ยวพอเข้าไปในแอปแล้วอะครับเขาจะให้คุณผูกบัตรเครดิต คุณผูกรอไว้เลยตั้งแต่ที่บ้านนะ พอคุณผูกบัตรเครดิตไว้เสร็จปุ๊บ booking พอมาจอดปุ๊บ
ใช่ครับ
มันจะบวกเพิ่มอีก 100 ถามว่าคุ้มไหมส่วนตัวผมนะ
ใช่ครับ
อันนี้ส่วนตัวผมว่าคุ้ม เพราะอะไร กว่าคุณจะวนหาที่จอดอะ
ใช่
หมดค่าน้ำมันไปเท่าไหร่แล้ววะ
ประหยัดค่าเวลาด้วย
ประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วคุณไม่ต้องไปใช้ SCB First ไม่ต้องไปใช้ Serenade ไม่ต้องใช้อะไรเลย นี่มันแค่แบบครั้งต่อครั้งอะแล้วมันจบไปผมว่าอันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ
ใช่
โอเคไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมขอไปเดินงานต่อก่อน
ได้ครับพี่
ขอบคุณมากครับน้องเอ็กซ์ครับสวัสดีครับ
ได้ครับยินดีครับสวัสดี
แล้วก็นี่นะครับจากที่จอดของ Park2Go นะครับ แล้วก็ฟ้าบนี่ ถึงเลยนะเดินไม่ไกลด้วยนี่ถึงทางเข้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องเดินไกล100อ่ะ คุ้ม เชื่อดิ คุ้มคุ้ม นี่ครับ คลายไปขอบคุณครับ โอเค มาเราเข้ามาลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับก็อยู่ในงานของ Motor Expo แล้วนะครับก็เป้าประสงค์ของเราวันนี้นะครับเราอยากจะมาดูรถไฟฟ้านะรถที่เป็นรถ EV ส่วนรถอื่นๆที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยผมว่า ช่องอื่นก็น่าจะทำและจริงๆรถไฟฟ้าช่องอื่นก็ทำเยอะเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เจอพี่ต้อมไอมดแล้วนะครับพี่อู๋สปินนายผ่านๆนะครับเดี๋ยวอยากเข้าไปทักทายเซฮายอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้แกหายไปแล้วนะ และของแถมนะฮะของแถมที่เราจะต้องมีกันในงานนี้นะครับก็คือเราถ่าย Pretty ครับปกติเวลาผมมางาน Motor Expo หรือ MotorShow หรือ Auto Salon ต่างๆนะครับ ครับผมก็จะถ่ายรูป Pretty ด้วยตัวกล้องแต่วันนี้เราไม่ได้เอากล้องตัวสำหรับถ่ายรูปมาเลยนะครับวันนี้พกแค่กล้อง vlog มาอย่างเดียวนะครับนั่นคือมันก็จะต้องเป็นวิดีโอเท่านั้นนะสิ แล้วเราจะถ่ายวิดีโออะไรกับ Pretty ดีล่ะทีเนี้ย คิดก่อน นี่เดินผ่านมาพอดีนะครับบูธของ Star นะครับ Idemitsu น้ำมันเครื่อง Idemitsu นะครับก็คือทีมแข่ง Star Performance นะครับ ก็เป็นสปอนเซอร์เราด้วยนะครับต้องขอบคุณ Idemitsu นะครับล่าสุดเอาตัวเจ้า Lamborghini นะครับที่เป็นรถใหม่แล้วก็เพิ่ง wrap เลยเราเห็นใน Facebook เขาเพิ่ง wrap กันสดๆร้อนๆเลยนะครับก็คือนี่คันนี้เลยปั๊บ เอ้ย เดี๋ยวได้คอนเทนต์ด้วยพี่ถ่ายเลยครับเอาเลยครับผม vlog ไปเรื่อยๆฮะอย่าสนใจผมฮะ สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้ผมสวัสดีครับเมื่อกี้ผมนั่งคิดมานานแล้วว่าคอนเทนต์วันนี้ผมจะทำอะไรดีนะครับเดี๋ยวน้องไม่เข้ากล้อง ผมก็คิดมานานแล้วว่าคอนเทนต์วันนี้ผมจะทำอะไรดีจนเมื่อกี้นั่งคิดออกแล้วพอเจอหน้าน้องสองคนคิดออกเลยคำถามมีอยู่ว่า
ว่า
ถ้าให้เลือกทำได้กับพี่ หยิกแก้มกับเกาหู จะเลือกทำอะไรพี่ครับ 1 2 3
โอ้หยิก
君の虜になってしまえばきっと。
ครับผมเสียสละตัวเองมากครับ โอเคตอนนี้ก็อยู่ในบูธของ Lexus นะครับ ก็เมื่อกี้มีการเปิดตัวไปแล้วนะครับ ช่วงเช้านะครับ แต่ว่าเรามาไม่ทันนะฮะเรามัวแต่ไปรอกาแฟนะครับ Starbucks คนแน่นมากนะฮะ ก็นี่เป็นตัวใหม่นะครับที่เปิดตัวของ Lexus นะครับ เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ Lexus RX 450h นะครับ แต่ว่าเราเจอ Pretty แล้วนะครับ เฮ้ย มา
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
น้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะเจมมี่ค่ะ
ขอ เอ้ยไม่รู้เลยต้องถอดแมสแล้ว ใครวะเนี่ย ใครวะอีน้องเจมส์ตายแล้วตายแล้ว
เจมมี่เอง
วันนี้คอนเทนต์นะครับ มีอยู่อย่างหนึ่งที่อยากทำกับทั้งงานมากเลย คืออยาก ถามว่าถ้าให้เลือกได้อะจะให้หยิกแก้มพี่หรือเกาหูพี่ดี
พี่จะทำทั้งงานเลยเหรอ
ใช่พี่จะทำทั้งงานเลย
เอ้ยแก้มช้ำเลยนะงั้นอ่ะ
พี่สละตัวเองเลยวันเนี้ยจริง
งั้นหนูเกาหูดีกว่าเดี๋ยวแก้มช้ำปล่อยแก้มไว้ก่อนปล่อยแก้มไว้ก่อน
เออ โอ้ย โอเคโอเคได้ เดี๋ยวพี่จะยืนเป็นเสาพระอิฐพระปูนนะครับ เชิญเลยครับ
เกา
君の虜になってしまえばきっと。
ไม่รู้เป็นอะไร
โอเคแค่นี้แหละคอนเทนต์กู กลับบ้านได้แล้วนะวันนี้กลับบ้านได้แล้วนะ ขอบคุณน้องเจมส์ครับครับจริงๆอ่ะเจอกันมาหลายงานแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เฉียวไปเฉียวมานะ
มาเฉียวเฉียว
เฉียวไปเฉียวมา
เฉียวเฉียวท่าไหนอ่ะ
โตโยต้าก็เจอว่า
อ่ะใช่
แต่เมื่อกี้มันเปิดตัวอะไรเสร็จหมดแล้วโอเค
ใช่แถลงข่าวเรียบร้อยค่ะ
ผมมาสายครับ ผมตื่นสายขอโทษด้วยครับ
ใช่ โทษคนนี้นะ
โอเค ขอบคุณมากครับน้องเจมส์ครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
เรียบร้อยนะครับกับอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับของ Lexus นะครับ
个光储充一体的超级充电站，并发布了我们 G-Charge 补能生态。今天我们将迎来长城汽车家族。
ครับ
พร้อมกับระบบการขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มีมอเตอร์ขับเคลื่อน 2 ตัว มอบพละกำลังสูงสุดถึง 408 แรงม้านะครับ แรงบิดรวมสูงสุด 680 นิวตันเมตร ORA Good Cat 500 Pro สีใหม่นะครับ สีเขียว Pistachio Green
และนี่ Ora Good Cat GT นะครับ สีใหม่สีขาว โคตรหล่อเลย โอ้โห ดูล้อ คอนเซปต์ยังคงเป็น GT เหมือนเดิม นี่นะครับ ก็คอนเซปต์เดิมนะครับ Good Cat GT และไคลแม็กของเขานะครับ Ora Grand Cat นะครับ นี่นะตัวเต็งเลยตัวแรงเลยนะครับ ก็ที่ต่างประเทศจะเรียก Ora Lightning Cat หรือ something นะครับ ก็ซึ่งยังไม่เปิดขายในไทยนะครับ วันนี้เอามาแค่โชว์เฉยๆนะ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ EVMe นะครับ ก็ยืนงงในดง EV มาเยอะแล้ว เมื่อกี้ Great Wall เปิด ตอนนี้ BYD กำลังเปิดตัวนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่สนใจนะครับ เพราะพูดภาษาจีนภาษาไทยบ้างฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ ก็เข้ามาหา EVMe ก่อนดีกว่า เนื่องจากเดี๋ยวเดือนธันวานี้เราได้ EVMe เป็นสปอนเซอร์เราด้วยนะครับ ก็ พลาดไม่ได้ครับที่จะมาถามคอนเทนต์นี้ครับ นี่มาโอเคน้องอะไรเอ่ย น้องอะไรบ้างเอ่ย
ชื่อกุ๊กค่ะ
น้องกุ๊กกับ
ฮอนค่ะ
น้องฮอลน้องฮอนไม่รู้เย็นหรือเปล่า ต้องอมไว้ใต้ลิ้น เอ้ย อ่ะพี่มีคอนเทนต์มาถามว่า
ค่ะ
ถ้าให้เลือกทำได้ ทำพี่เนี่ยทำอะไรก็ได้กับพี่ ระหว่าง หยิกแก้มกับเกาหู น้องจะเลือกอะไรครับ
หยุมหัวได้ไหมคะ
หยุมหัว
หยุมหัว
หยุมเบาๆก็พอได้
กดต่ำได้ไหมคะ
อุ้ยตายแล้ว
เกา หูก็ได้ เกาหูเกาหูมีเสียงยังไงอะมีเสียงอะไรดิ อ่ะถ้าเกิดเกาคางอะเสียงไง
หนึ่งสองสาม
君の虜になってしまえばきっと。
โอเค ก็นี้ฝากเดี๋ยวของ EVMe เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราต้องคุยงานกับ EVMe ต่อด้วยนะครับ รอทาง Marketing เขาไปกินข้าวขึ้นมาอยู่นะครับแล้วนี่เห็นมีถุงเถิงนี่ใครเขาซื้อมาฝากครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ของลูกค้า
โอ้โหตายแล้ว
จริงๆพี่มาบูธพี่ก็น่าต้องซื้อมาฝากนะ
ต้องมาใช่
จริงๆเนี่ยพี่หมดไปหลายพันแล้วครับ
คะ
ตั้งแต่เข้างานมาเนี่ยครับ
แต่ยังไม่ถึงตัวนี้สักบาทเลยนะคะ
ยังไม่ถึงหนู ถูกค่ะ
ไม่น่าพูดนะ จริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่
วันก่อนก็หลอกจับมือไปแล้วนะคะ
เดี๋ยว เฮ้ย
วันนี้จับอย่างอื่นไหมคะ
นั่นเอานี่มันสู้จริงๆเว้ยคนนี้มันสู้จริงๆเว้ย วันก่อนที่งาน Mazda Land นะครับ ก็คือน้องเป็นของ
ใช่ค่ะ
Lamina ไปในนามของ Lamina นะครับ
ถูกต้อง
ก็พอดีเขายื่นไมค์ให้ผมช่วงนั้นผมดื่มเบียร์ไปเยอะ ผมก็เลยแบบจับผิดไปจับมือน้องเขานะครับ
อ่ะแล้ววันนี้จับใหม่จับให้ถูก
เราเนี่ยนะ หลายๆช่องที่ถ่ายมาแล้วก็คือ Neta S ตัวนี้นะ คันนี้เลยนะครับ ออกมาสู้กับ Tesla นะครับตัวนี้แล้วก็สเปคจริงๆเนี่ยก็ค่อนข้างโหดนะครับ แล้วก็วิ่งได้ไกลด้วยมีทั้งขับ 4 ขับ 2 จริงๆแล้วกว่าจะเข้าไทยตัว Neta S เนี่ยน่าจะอีกสักปี 2 ปี ที่เปิดขายไปแล้วของ Neta คือ Neta V นะครับรถเล็กนะครับ แล้วก็ อ่ะ ที่กำลังจะเปิดดีกว่า ตัวนี้น่าสนใจกว่าคือ Neta U นะครับ สีค่อนข้างโคตรสวยเลย โคตรชอบเลยสีนี้จริงๆ เนี่ยมันจะม่วงม่วงเหลื่อมๆแบบ จริงแม่งน่าแรปรถสีนี้เหมือนกันนะเนี่ยต่อมาเราก็มาที่ HiKool นะครับ HiKool เราไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับจะถ่ายฟิล์มก็ไม่ใช่นะฮะโอเคก็มาอยู่กับน้อง Pretty แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคคอนเทนต์วันนี้มีอยู่ว่าจะให้เลือกระหว่าง2อย่าง1คือหยิกแก้มพี่กับ2คือเกาหูพี่ พร้อมไหม พร้อมนะพร้อมกัน2คนเลยนะ
สองอย่างเหรอ
ฮะไม่2คนอ่ะทำพร้อมกันเลย
อ๋อโอเค
แล้วพี่จะนับ3 2 1แล้วก็ อึสได้เลย นะแต่อย่ารุนแรงมาก นิดนึงพร้อมนะ <coughs> โอเคพี่ย่อลงตรงกลางนะมาโอเคครับ ทำอะไรก็ได้พร้อมนะครับ3 2 1ครับ
君の虜になってしまえばきっと。
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กูดึงผมพี่
โอเคแล้วตอนนี้เราอยู่บูธที่ค่อนข้างใหญ่เกือบจะสุดไม่รู้ใหญ่สุดไหมถ้าไม่นับ BM นะครับเพราะรวมกับมินินะคือ BYD นะครับ Leve นะครับก็และตัวไคลแม็กของงานเขาก็คือนี่เลย BYD Seal นะครับนี่ Tesla Killer นะครับในรอบๆของ BYD ก็จะมีAtto 3นะครับ Atto 3 ที่เปิดจองเปิดขายเปิดจำหน่ายไปแล้วนะครับก็จะมี Atto 3 แล้วก็ฮั่นตัวนี้เป็นฮั่น สีสวยมากโอเคข้างหลังนะครับเป็น BYD ฮั่นนี่เดี๋ยวเราหาข้อมูลมาให้นะ
ค่ะ
ตัวฮั่นอันนี้จะเข้ามาขาย มาเมื่อไหร่
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเข้ามา
ยังไม่มีกำหนดอันนี้เอามาโชว์เฉย
ถูกต้องตอนนี้ขายอยู่แค่รุ่นเดียวคือแอตโต้
อ๋อโอเค โอเค
ค่ะ
แล้วรุ่นต่อไปที่เราเข้ามา Dolphin เอาไหมตัวเล็ก
รอประกาศดีกว่าแต่คิดว่าเดี๋ยวหน้าปีหน้าน่าจะมีข่าวดีหรือเปล่าต้องลองดูอีกทีหนึ่งค่ะ
รอประกาศ โอเคโอเค โอเคงั้นก็คือ base ของ BYD ตอนนี้ก็คือยืนที่ Atto 3 โอเคได้ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ต้องค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคเราได้คำตอบไปแล้วนะครับฮั่นกับซีล ยังใจเย็นใจเย็นส่วน นี่ เราจอดอยู่ข้างหน้านี้คือ BYD Dolphin นะครับ ผมไม่สนใจครับก็เลยไม่ถ่ายละ <laughs> มันไม่น่าสนใจอ่ะ อุ้ยแบตจะหมดด้วยโอเคเราจ้ำจาก EV มาตรงนี้อยู่บูธของ Triumph โอเค มอไซค์เลยครับจาก EV มามอไซค์เลยเรา BM เขากำลังโฟนอยู่นะครับโอเคแต่ตอนนี้เราอยู่กับโอ้โหลง Pretty เต็มเลยโอเค คำถามมีอยู่ว่าผมอยู่ตรงกลางเลยนะ คำถามมีอยู่ว่าจะ เลือกอะไรถ้าต้องหยิกแก้มกับเกาหูพี่ แล้วทำได้เลยนะทำพร้อมกัน 3-4 คนเลยนะ พี่อยู่ตรงกลางพี่ตรงกลางนะ
หยุ่มเลยนะ
เต็มขอเต็มคาราเบลนะครับ จะหยิกแก้มหรือเกาหูพี่3 2 1ไปครับ
หยิกแล้วกันยิง
君の虜になってしまえばきっと
ดึงแล้วกันค่ะแต่เล็บหนูยาวแล้วจิกไป จิกไปแล้วเข้าเนื้อไปแล้ว
อันนี้ไม่ได้โมโหอะไรพี่ส่วนตัวใช่ไหมได้ขอบคุณมากครับจากไทยอ้ำครับครับ
ในทั้งหมดเนี้ยค่ะ
ครับผม
บูธไหนสวยที่สุดอ่ะตอบตามความจริงได้เลยตอบตามที่พี่ได้เลยนะ
ยัง จริงเหรอ
จริงได้เลยนะ
ตามจริงเลยนะครับโอเคโอเค
อ่ะตามจริงเลย
พี่ชอบผู้ชายครับชอบผู้ชายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
ไหว้พระเถอะลูกล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> สวยสุดเหรอก็บุญนี้แหละครับ
เออเขาเรียกว่าอยู่เป็น
ใช่ โอเคเราจ้ำกลับมาที่บูธของ Volvo นะครับกลับมาที่ EV ครั้งหนึ่งนะก็ฝั่งนี้จะเป็น XC40 นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น C40 นะครับจริงๆแล้วแผนที่เราจะเอา XC40 เนี่ยออกไปต่างจังหวัดเนี่ย น่าจะได้ช่วงประมาณมกราเดือนมกรากลางเดือนตัวแรงม้าแรงบิดนะครับพอกันเลยเท่ากันเลยนะครับเพียงแค่ว่ารูปทรงมันต่างกันส่วนตัวผมชอบตัว C40 มากกว่ามันดูสปอร์ตมากกว่า และอันนี้คือท้ายของ C40 นะครับจะสังเกตว่าเห็นไหม นี่ทรงมันจะสปอร์ตกว่านะแล้วก็ข้างในเหมือนกันเลยนี่ เหมือนกับ XC40 เลยนะครับ ก็นี่เขากำลังเปิดห้องเครื่องข้างหน้าพอดีก็เป็นฟังเหมือนกันนะนี่ข้างหน้า ในราคาเนี้ยในราคาของ Volvo เนี่ยเป็นราคาที่เย้ายวนมากเลยนะครับราคาไม่แพงได้แรงม้าที่เยอะได้ torque เยอะแต่ข้อเสียของมันก็คือเรื่อง UX UI ตัว interface ของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าล้ำสมัยมากแล้วก็จอก็เล็กเดี๋ยวได้ลองใช้จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งนะแต่ยังไงทรงรูปทรงผมก็ว่าทรง C40 สวยกว่าอยู่ที่ Ford นะครับแต่ว่าไม่มี Mustang Mach-E เข้ามานะครับ Mustang Mach-E เราจะถ่ายในเดือนธันวาเพราะฉะนั้น <laughs> ไม่มีถ่ายให้ดูเดี๋ยวรอดูในคลิปหน้าเลยนะครับของ Mustang Mach-E แต่เรายังคงทำภารกิจเดิมของเราอยู่นะครับก็คือ ถามคำถามกับน้อง Pretty ครับนี่ครับสวัสดีครับ Pretty ของ Ford นะครับโอเค คำถามมีอยู่ว่าถ้าเลือกได้ ให้ทำสองอย่างกับพี่ระหว่างหนึ่งหยิกแก้มกับสองเกาหู จะเลือกอะไร
เลือกได้คนละอย่างไหม
เลือกได้คนละอย่างเดี๋ยว
เกาตรงอื่นได้ไหม
เอ้านี่อ่ะนี่อ่ะเอาอีกแล้ว
หรือหยุมหัวแทนได้ไหม
ยุ้มเลยเหรอ
เออ
ได้แต่อย่าแรงได้ไหมเดี๋ยวพี่จะนับ3 2 1แล้วก็ทำพี่ได้เลยโอเคนะครับเอานะ
โอเค ผู้ชายถูกกระทำ
<laughs> แล้วก็ทำพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะอยู่นิ่งๆให้ทำนะครับโอเคมาฟอร์ดพร้อมนะครับ3 2 1ครับ
君の虜になってしまえばきっと。
ขอบคุณมากครับ ก็นี่เป็นของ Ford นะครับ แต่น่าเสียดายไม่มี Mustang Mach-E นะครับ bye bye <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะครับไฮไลท์ของงานใน MG วันนี้นะครับ ก็คือ MG4 นะครับ เปิดตัวมาแล้วนะครับ แล้วก็เปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยขุมพลังมหาศาลไหมไม่นะฮะ แต่ถือว่าเป็นรถที่ช่วงล่างเฟี้ยวที่สุดแล้วกันในรถไฟฟ้านะตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ช่วงล่างเฟี้ยวที่สุดเนื่องจากอะไร เนื่องจากเขาขับเคลื่อนล้อหลังครับ ดูไฟหน้าเขาก่อนปั๊บ MG ผมถือว่าเป็นค่ายที่ทำรถมาหล่อมากนะครับ MG5 MG4 หน้าตาดีมากนะครับ ถือว่าหน้าตาดีมากๆ ถ้าไม่นับเรื่องอื่นเลยนะ เราเอาแต่หน้าตาเอาแต่รูปทรงเนี่ย ด้านหลังของ MG4 นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะมี ไม่รู้ aero เป็นยังไงนะ แต่ ก็มีทำไม ตรงนี้ดัก aero กดลงได้ แต่ตรงนี้อาจจะทำเพื่อความสวยงามหรือเปล่า หรือคิดมาแล้วก็ไม่รู้นะ ไฟหลังสวยครับ หน้าสวยครับ ทุกอย่างหล่อดีหมดครับ เหลือแต่ performance ที่เราต้องวัดแล้วครับ เดี๋ยวพาดูข้างใน นี่ครับ ด้านใน โอ้โห เฟี้ยวนะฮะ เฟี้ยวนะฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ ตัดกับเจ้า Atto 3 BYD Atto 3 ไปเลยนะครับ เพราะว่าด้วยฟังก์ชันเยอะแยะมากมาย ลูกเล่นกระจุกกระจิกยุกยิกเต็มไปหมด MG4 ไม่ใส่อะไรเลย ขอเรียบๆ ง่ายๆ เท่ๆ พอแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ Audi นะครับ เรียบมาแล้ว ตอนนี้ไล่ทัวร์ของรถ EV มาทั่วเลยนะครับ ก็มาถึงตรงนี้แล้ว ข้างหลังเป็นน้าเน็ก จริงๆ จะมาถ่ายกันน้าเน็ก แต่ช่วงรอน้าเน็กสัมภาษณ์ เราก็เลยมาอยู่กับน้อง Pretty สวัสดีครับ น่ารักทุกคนเลย มาเข้าคอนเซปต์วันนี้นะครับ พี่ขอย่อนิดนึงนะฮะ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยยังไม่ได้เริ่มครับ ยังไม่เริ่ม
ตื่นเต้นไงพอเห็นพี่แล้วก็ใจสั่น
โอ้ยตายแล้วทุกคน โอเค คอนเทนต์มีอยู่ว่า อยากจะหยิกแก้มพี่หรือเกาหูพี่พร้อมนะครับทุกคนอยากทำอะไรบ้าง ให้เลือกแค่2อย่าง หยิกแก้มหรือเกาหู 3 2 1 ครับ
君の虜になってしまえばきっと。
ได้ขอบคุณมากครับผม Audi ครับ Audi เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างรถไฟฟ้า และตัว represent ของ Audi ก็คือนี่ครับ ตุกๆไฟฟ้า เป็นตัว represent เลยว่าเข้าสู่วงการไฟฟ้า 100% นะครับให้ดู หลังการงานแซงโทษนะครับโทษนะครับ โอเค มาดูสเปคกัน Top Speed 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกียร์ 2 เกียร์ครับ speed 2 เกียร์ Horsepower 9 What the fuck เชี่ย นี่คือ สิ่งสำคัญที่ Audi ต้องการจะบอกพวกเรา ตุกๆ เข้าสู่รถไฟฟ้าเรียบร้อยครับ 100%หลักก็มาถ่ายตัวนี้ครับ Audi e-tron จะมี e-tron ที่เป็น Sportback กับ e-tron ที่เป็น GT ก็คือตัวนู้นนะครับ ก็ ที่ฮิตกันในยุคนี้เลยคือ Audi e-tron ที่เป็น Sportback นะครับ จะเป็นกึ่งๆ SUV นะฮะ ก็ที่เปิดได้ไหมอ่ะฟ้าบโอเคเราเข้าไปดูข้างในกัน ก็สไตล์หรูหราหมาเห่าตามสไตล์ Audi นะครับ ดูเบาะนี่ โอเค นี่ดูเกียร์เขาซะก่อน นี่ ไง หรูหราหมาเห่านะครับ ล้อและจานเบรกซุ้มล้อแม่งโคตรเบลเลอร์เฮอร์เบลเลเฮ เชดเป็ด ต่อมา Audi e-tron ที่เป็น GT นะครับ ก็จะเป็นทรงซีดานสปอร์ตนะครับ ดูจากหลังคาเป็นหลังคา Panoramic Roof นะครับ ขอดูข้างในนะครับ กระจกเป็น frameless นี่ ฟ้าข้างใน ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่ง เป็นแนวสปอร์ตสปอร์ต มีก้าน paddle shift ด้วย และที่ชอบที่สุดคือนี่ ไฟข้างหลัง อลังการ ดูโคตรแบบสปอร์ต โคตรเท่
ดีเซลคันนี้
เหนื่อย
โอเคค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ในบูธโชว์รูมไม่ใช่ บูธที่วุ่นวายและคนเยอะที่สุดนะครับ BMW นะครับ โอเค ลำดับต่อไป
Idemitsu
อ้าว EDE
ท่านพร้อมกันที่บูธ Idemitsu ค่ะ
พอจะถ่าย BM ปุ๊บ ก็ต้องไป EDE อีกแล้ว ก็เดินผ่านนะครับ Mazda ครับ Mazda Carbon Edition เหงาครับเหงา เหงาสุดในนี้แหละ สงสาร โอเค ในขณะที่ผมใกล้จะแบตหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มพูดจาไม่รู้เรื่องแล้ว ก็มาเจอดง Pretty นะครับ น้องในดงนะครับสวัสดีครับ
ไม่หนึ่ง
โอ้มาอีกหนึ่งอีกโหแม่งคราวนี้แหละชุดใหญ่ละมึงเอ้ย
ไมลินค่ะ
เมยหลินอยู่บูธอะไรคราวนี้
บูธซูซูกิ
ซูซูกิโอเคไบค์นะไบค์
ใช่
นี่
สวัสดีค่ะ สปายค่ะ
อ๋อ
อยู่บูธแฉดค่ะ เป็นกล่องติดรถมอไซค์
กล่องติดรถมอไซค์
แล้วก็มีหมวกกันน็อกด้วยค่ะ
อ๋อ ใส่กัญชาได้ไหม
ไม่ได้
ได้
ได้นะ
ยังก่อนแล้วค่อยใส่
ถูกกฎหมายแล้วใส่ได้ เรือใบกระท่อมกัญชาได้คนต่อมาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อติต่างค่ะ อยู่บูธ
ติต่าง
ค่ะ
อ๋อนี่ครับ
สวัสดีค่ะฟ้าแพรค่ะ อยู่บูธจัดคาค่ะ อยู่นี่เลยค่ะ
อ๋อ อยู่นี่เลยนะนี่เรามาใช้พื้นที่เขานะโอเคคนสุดท้าย
อ้อค่ะ อยู่เอเนออนเหมือนกันค่ะ ด้านนี้สีส้มๆจ้ะ
โอเค เรามาเริ่มคอนเทนต์เรากันเลยดีกว่า ก่อนที่ผมใกล้จะแบตหมดแล้วนะครับ ผมขออยู่ตรงกลางและย่อลงไปนะครับ มา
พร้อมกันทีเดียว
โอเค คอนเทนต์มีอยู่ว่า ถ้าเลือกได้ระหว่าง 2 อย่าง 1 คือหยิกแก้มพี่กับ 2 เกาหูพี่จะเลือกทำอะไร พร้อมแล้ว 3 2
ยกหน้าที่นี้ให้ฝั่งนู้นก่อนค่ะ
พร้อมกันเลย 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 พร้อม 3 2 1
君の虜になってしまえばきっと。
ขอบคุณมากครับ โอเคครับ เราก็อยู่กับ Porsche Taycan นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เราจะจับมารีวิวนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้วันเลยนะสำหรับ Porsche Taycan นะครับ รถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับ ให้ดูข้างในกันหน่อย โอ้โห หรูหราหมาเห่านะครับ ดูหน้าจอสก่อนนี่ อยากขับมากนะครับคันนี้ อยากวัด performance ของมันมากเลยว่า เราจะเอามันอยู่ไหมนะครับ โอเค แล้วก็วันนี้นะครับ เหนื่อยมากแล้วตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนไปกับนี่ คุณ MotorExpo นี่ให้ดูเสื้อเขาด้วยนี่
คุณขวัญชัยเจ้าของงาน
อ๋อ คุณขวัญชัย <laughs> คุณขวัญชัย โอเค โอเค ได้ งั้นขอลาไปตรงนี้นะครับ ข้างหลังเป็นธีมแลมโบด้วยนี่ของ Idemitsu นะครับ นี่ โอเค สปอนเซอร์ของเรา โอเค งั้นวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ